เปิดลุคใหม่น้องสายฟ้า-พายุหลังนั่งนิ่งๆตัดผม ครั้งนี้ไม่มีร้อง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับครอบครัวของซุปตาร์ตัวแม่อย่างชมพู่ อารยา เอ ฮาร์เก็ต กับสามีนักธุรกิจ น็อต วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์ ซึ่งหลังจากวิวาห์และได้ใช้ชีวิตคู่กันมาตอนนี้ก็มีโซ่ทองคล้องใจเป็นน้องสายฟ้า-พายุที่อยู่ในวัยกำลังน่ารัก แถมในตอนนี้ก็มีน้องสาวคนเล็กอย่างน้องแอบิเกลมาเพิ่มสีสันอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นของขวัญของชาวโซเชียลทั้งประเทศเลย และล่าสุดใน อินสตาแกรม ของคุณแม่ชมพู่นั้นก็ได้โพสต์คลิปของน้องสายฟ้า-พายุที่กำลังนั่งนิ่งๆตัดผม หลังตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว บอกได้เลยค่ะว่าน้องแฝดในลุคใหม่เนี่ยก็หล่อมาก โดยคอมเมนต์จากแฟนคลับเนี่ยนั่งนิ่งๆได้เองแล้ว ไม่ต้องแอบตัดเวลาหลับอีกแล้ว พี่สายตัดผมหล่อมากๆเลยครับ น้องๆหล่อจังเลยค่ะ หล่อมากครับ ที่สุดของความเป็นคุณแม่เลยค่ะ เป็นทุกอย่างให้พี่ๆได้หมด so handsome เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ